สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอลิล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้นะครับบอกเลยนะครับผมที่จะมาซื้อชุดที่อยากได้มานานมาก บอกเลยโคตรจะคุ้มนะครับผมและสำหรับคนที่ไม่มีเพชรก็ตั้งใจดูด้วยในคลิปนี้นะครับบอกสอนหาเพชรไปซื้อแบบฟรีๆเลย เกี่ยวกับร้านค้าแห่งความสว่างนะครับผมซึ่งจะไม่เหมือนร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมซึ่งมันจะลดแต่ละอย่างอาจจะไม่เหมือนกันหรือจะเหมือนกันเราก็ไม่รู้นะครับผมแต่บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับชุดพี่โต้งชูพีเนี่ยเองนะครับผมมาก่อนอื่นนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ท่าทางตัวนี้นะครับผมซึ่งพี่โคตรเกลียดเลยคือไม่ได้เกลียดหรอกคือไม่ชอบนะครับผมมันแดะๆเกินไปอ่ะมันแหล่ๆพี่ไม่ค่อยชอบนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยอันนี้นะครับผมสำหรับรองเท้าหูหมีนะครับผมห้ามกลับคำนะครับผมรองเท้าหูหมีนะครับผมก็เป็นกล่องโทเค็น25 โทเค็นนะครับซื้อปุ๊บแล้วก็ได้โทเค็นนะครับและสามารถแลกได้หมดเลยตัวนี้นะครับผมก็อยากได้อะไรก็เลือกเอาไม่ว่าจะเป็นกระต่ายฮิปเปอร์หรือหูหมีนะครับผมสีเหลืองอะไรประมาณนี้ห้ามพูดกลับนะประมาณนี้นะครับผมก็สามารถจัดได้เลยแล้วน้องผู้หญิงน่าชอบนะครับผมและขอเน้นย้ำนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเพชรอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับผมไม่รู้จะทำวิธีไหนของเงินแม่แม่ก็ด่านะครับพี่มีแอปดีๆมาเสนอครับลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมได้เพชรฟรีจริงๆตั้งใจดูนะครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนหาเพชรแบบฟรีๆนะครับดูเพชรพี่นะครับ340เบ็ดเพชรนะครับเพิ่มมา100เพชรแบบฟรีๆเลยครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นทุกคนกดดาวน์โหลดเลยนะครับผม Happy Dummy ลิงก์อยู่ใต้คลิปตรงคอมเมนต์นะครับผมอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปและเก็บสะสมนะครับผมแบบว่าแบบยังไงดีอะคือ coin รูปดาวมีความสามารถในการแลกบัตร True Money นะครับเติมเงินมือถือก็ได้เติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมและก็มีการเช็คอินรายวันนะครับผมเช็คอินรายวันก็สามารถเก็บ coin ได้เหมือนกันนี่เลยมี coin ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กดดาวน์โหลดไปนะเก็บรวบรวม coin นะครับผมถึงปริมาณที่แลกได้นะครับผม <coughs> แล้วก็สามารถเก็บ coin ได้จากตรงนี้อีกนะครับผมนี่เลยตรงนี้เลยนะนี่เห็นไหม coin รูปดาวเนี่ยเยอะแยะมากมายแจกบัตรทงบัตรทูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการแลกกันนะครับผม coin รูปดาวตัวนี้สามารถแลกเป็น บัตร True Money และเติมเงินมือถือยังไงนะครับผมมาดูกันนะครับผมมันจะมี3ช่องช่องแรกเติมเงินมือถือช่องที่2คือแลกบัตร True Money นะครับผมพี่สอนแลกบัตร True Money ไปแล้วแต่นี่เติมเงินมือถืออย่างง่ายเลยนะครับผมสำหรับน้องๆที่เป็นสายฟรีนะครับก็ใส่เบอร์มือถือลงไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนบริการของเรานะครับ AIS dtac True Move อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกราคานะครับผมก็ค่าโทร 10,000 ได้100 บาทนะครับผมก็เลือกเลยนะครับผมหรือจะเอา50 บาทก็ได้นะครับ 5,000 coin นะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ก็ได้ไปเลย 1,000 coin นะเก็บสะสมแล้วกดแลกครับกดแลกเสร็จนะมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ50 บาทเติมเข้าซิมโทรศัพท์แล้วใช่ไหมมาดูกันต่อนะครับผมกดเข้าไปที่ตัวเกมนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปตรงเติมเพชรนะครับผมนี่เลยกดเข้าไปตรงเลขบวกนะปุ๊บเลือกบริการนะครับผมแล้วก็ให้มันหักในซิมเลยนี่แบบนี้เลยนะครับผม50 บาทที่เราเติมมาแบบเมื่อกี้นี้เติมเข้าไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมบอกเลยนี่เดี๋ยวรอข้อความมันเข้านะยืนยันการสั่งซื้อนี่คุณซื้อแพ็กเกจนี่100 diamond โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างรับฟรีๆเลย 1,000 coin นะครับผมอย่าลืมนะครับเพชรฟรีๆนะครับหาง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากเติมเพชรแบบฟรีๆหาเพชรแบบฟรีๆไม่โดนแบน 100% นะครับผมแอปนั้นช่วยได้ลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์พี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผมได้เพชรแบบฟรีๆเลยรับรอง ID ของเราตึงแน่นอนเดี๋ยวพี่รับเพชรโชว์ตรงนุ่มคือพี่จะเติมแบบรายเดือนก็คือได้แอปนั้นนะครับได้แบบ TrueMoney ฟรีๆไปเติมก็เติมเข้า TrueMoney Wallet แล้วก็ซื้อเติมเพชรแบบชิลๆเลยนะครับผมมาดูกันนะครับผมสิ่งที่เราจะไปตามล่านะครับผมก็คืออาจจะมีเคียวอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมก็คือกิจกรรม 9.9 Big Sale นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ทุกน้องก็เคยเล่นนะครับผมบอกเลยโคตรจะคุ้มนะครับผมนี่เลยร้านค้าลัคกี้ร้านค้าความสว่างอะไรไม่เกี่ยวหรอกก็คือร้านค้าลัคกี้นะครับผมซึ่งตัวนี้มีของดีอยู่ในนี้นะครับผมมีเคียวซึ่งเคียวเนี่ยน้องๆมองข้ามไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมเพชรสีม่วงน้องแลกมาทั้ง2เคียวแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคียวสีแดงสีฟ้าก็สวยแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนี่เลยนะครับโคตรถูกเลยนะครับผมดูช่องที่2ครับเป็นชุดพี่โต้งนะครับผมและลองดูรางวัลอื่นๆนะรางวัลอื่นมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมให้เราเลือกซื้อนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่มีเพชรก็ไม่เป็นไรนะมีแอปดีๆนะมันอยู่อีก5วัน6วันนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยกดดาวน์โหลดเชิญเพื่อนเยอะนะครับเก็บ coin เติมเกมแบบฟรีๆเลยอยากได้แล้วก็ได้มีสกายวิงมีท่าทางด้วยนะครับผมบอกเลยโคตรคุ้มสกายวิงอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมขี่ยานลงจากเครื่องบินอ่ะโคตรเท่อ่ะมันไม่ใช่ดิมันขี่ยานนอกเครื่องบินนะครับผมนี่เลยชุดพี่โต้ง 2P นะครับผม Rapper นะครับผมนี่เลย259เพชรจาก999เพชรนะครับโอ้โหไม่คุ้มก็ว่าไปนี่เลยนะครับจัดมาเลยนะครับผมแบบอย่างนี้เลยคุ้มมีของหลากหลายนะครับสำหรับแฟชั่นที่น้องๆอยากได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสามารถ refresh นี่ก็คือแบบรีของรางวัลนะครับที่เราจะซื้อนะนี่ Skywing นี่ครับผม131เพชรนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มบอกเลยใครไม่เอาก็ถือว่าบ้าแล้วขี่ยานลงมาจากเครื่องบินนะโอ้โห เท่ระเบิดเลยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มีส่วนหัวของพี่แจ๊สด้วยนะมีท่าทางอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมใครอยากได้แต่พี่เอาแค่2อย่างเนี่ยแหละวันนี้คุ้มแล้วนะครับผมชุดตั้ง900นะครับผม กิจกรรมตัวนี้อยู่ไปเลยนะครับผม 6-5 วันนะต่อจากนี้นะสำหรับคนที่มีเพชรนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดลิงก์พี่ได้ฟรีๆไปเลย 1,000 coin เล่นมา10 ตานะครับผมแล้วก็ไปแลกบัตร TrueMoney หรือจะเติมเงินเข้ามือถือให้หักในซิมได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่เราแลกมาถือว่าคุ้มนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือมีของถูกเยอะเลยสกายวิงสีแดงนะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรจะเท่ เช็ดโคตรเท่นี่เลยแล้วมีก็สวยงามมากมายนะครับผมกับทางด้านของสกายวิงนะครับผมและก็ชุดพี่โต้ง twopee ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับผม259เพชรนะครับผมคุ้มอย่างคุ้มคุ้มเกินรีบไปจัดเลยนะครับผมใครที่เป็นแบบว่าสาวก collab นะครับผมสาวก collab ก็คือเอ้ยมัน collab นี่มัน collab Attack on Titan มัน collab อะไรอย่างเงี้ย collab นะครับผมก็คือมัน X กันก็คือ featuring กันนั่นแหละก็คือชอบก็จัดนะครับนี่เห็นไหมชุดเท่นะครับผมบอกเลยแปลกตาไม่เหมือนใครโอ้โหเชโดแล้วก็คือเป็นศิลปินด้วยนะครับผมแรปเปอร์ใครๆก็รู้จักนะ twopee นั่นเองนะครับผมโหสวยสวยจริงๆนะครับผมโอ้โหบอกเลยใครไม่จัดก็ถือว่าบ้าแล้วนะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชุดมันสักแป๊บหนึ่งนะก็อย่าลืมนะครับผมกิจกรรมยาวไปเลยนะครับประมาณ 5-6 วันนะครับผมใครไม่จัดก็ถือว่าบ้าแล้วนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมและเมื่อเราจัดเสร็จแล้วนะครับผม ในราคาที่กำหนดเราสามารถไปซื้อเคียวได้ในราคา299เพชรนะครับผม ประมาณนี้เลยนะซึ่งเอาจริงๆความคิดพี่นะน้องๆคือเพชรเล่นเพชรสีม่วงมาจำได้ไหม <coughs> เฮ้ยเพชรสีม่วงนะครับผมมันมีเคียวให้แลกอยู่ในนั้นนะครับผมทางด้านของเคียว มีสีแดงและก็สีฟ้านะครับผมก็โอเคแล้วนะครับผมเลยพี่เปลี่ยนชุดมันแบบเวอร์วังอลังการอะไรประมาณนี้โอ้โหชุดแบบเนี่ยเข้าแล้ว ก็ประมาณนี้เลยง่วงแล้วโหดูดีแบบเช้าแล้วนะครับผมพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมอดหลับอดนอนอัดคลิปให้น้องๆเลยนะครับผมซึ่ง ตอนแรกอาจจะเล่นตอนประมาณ5 โมงแต่กิจกรรมมันเหมือนมันบั๊กนะครับผมก็พี่ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ก็ช่างมันเถอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวขอแต่งตัวมันสักนิดหนึ่งนะครับผมชุดเยอะแยะมากมายนะครับผมขอเสียเวลากับตรงนี้เยอะๆเลยดูดีดูดีโอ้โหนี่กางเกงบอกเลยกางเกงโคตรสุดกางเกงมีแบบขาดตรงหัวเข่าด้วยโอ้โหไฮไลท์ปะเนี่ยโอ้โหแบบโคตรเท่นะเท่จริงนะกางเกงอะดูดีโอ้โหไม่มีใครเหมือนนะครับผมซึ่งพี่ดูมานะครับมันจะขาดข้างเดียวนี้ขาดสองข้างแล้วมันเท่เกินและตอนนี้คือปัญหานะครับผมคือมันไม่ได้สามารถเลือกเป็นแบบ ทีเดียวได้นะเดี๋ยวพี่หาชุดแป๊บนึงแล้วชุดก็เยอะเกินโอ้อะไรนักหนาเดี๋ยวดูโอ้โหดูดิสีแดงสีเขียว BTS Assassin's Creed โอ้โหของมันเยอะเกินไปปะดูดี One Punch Man แล้วโหดูดีโหบาวันก็มี โอ้อะไรกันนักหนาไม่รู้ชุดแรงซีซั่นใหม่ชุดนี้ชุดกบแล้วชุดโอเค สรุปชุดมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาชุดพี่ติ๊กก็มาดูวีนอมก็มีบูชาเดย์ก็มาโฟเฟสก็มีไซตามะก็มา twopee นี่ไงเจอแล้ว นี่เลยนะครับชุดนี้เลยนะครับผมห้ามพลาดนะครับโคตรคุ้มไม่ถึง300เพชรด้วย 259 เพชรนะครับผมก็ย้ำเลยนะครับมีของมากมายไม่ต้องจะมาไม่จำเป็นที่ต้องมาเอาชุดก็ได้นะก็มานี่เลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่เข้าไปให้ดูอีกทีนึงก็สามารถกด re ได้3ครั้งนะครับผม re ในที่นี้คืออะไร refresh นะครับผม refresh รีนึกออกไหม refresh นะครับผม refresh ก็มีสินค้ามากมายอยู่ในนี้นะครับผมแล้วมีเคียวด้วยก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีนะพี่ขอบอกเลยลิงก์อยู่ด้านล่างพี่ปักหมุดมาให้แล้วนะครับผมอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันสามารถแลก coin ได้เลยนะครับผมบ๊ายบายแลกบัตร TrueMoney มาเติมเกมอ่ะโอ้โหใครไม่เอาก็ถือว่าบ้าแล้วแนะนำสิ่งดีนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายเจอกันครับ